อ๋อ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห ครับเดี๋ยว ผมปรับก่อนนะผมตื่นเต้นนานๆทีผมไม่ได้เคยเอาจริงๆนะเวลาผมได้คุยกับ คนใหม่ๆนักเล่าใหม่ๆเนี่ยที่เราเคยติดตามเคยฟังเขาอยู่เนี่ยเวลาเราคุยกับเขาครั้งแรกเนี่ย
อืม
รู้สึกตื่นเต้นนะ อ๋อ
แต่ไม่หมด
สวัสดีครับป้าสวัสดีครับป้า
โอ้ยแม่เอ๋สวัสดีครับ
<chuckles>
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ โอเค
ครับเดี๋ยวมา
ครับ
เดี๋ยวปรับก่อนครับผมพูดไม่เก่งด้วยแต่ผมชอบฟังเรื่องนู่นเรื่องเล่านู่นนี่ผมฟังเรื่องของคุณหยกมา หลายเรื่องแล้วแหละแต่รู้สึกว่าหายไปพักนึงอาจจะด้วยเกี่ยวกับ
อ่า
งานการใช่ไหมครับ
โอเคก็คือปัญหาส่วนตัวอะไรหลายๆอย่างตอนนี้ก็คือว่าเคลียร์อะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วก็กลับมาแล้ว
อืมอืม อ๋อ วันนี้เอาเรื่องอะไรมาฝาก โอ้เดี๋ยวผมขอถามก่อนอันดับแรกคือ ทำไม ชอบฟังเรื่องผีเอา
ทำไมชอบฟังเรื่องผี
อืม
เอาจริงๆคือมันไม่ได้เริ่มต้นจากการฟังเรื่องผีแต่อาจจะว่าเราอยู่ใน moment ที่ว่า ด้วยครอบครัวแล้วคือว่า เหมือนน้องชายของตาเขามีศักดิ์เป็นตาเนาะเขาก็จะเป็นสายหมอธรรมจะเป็นแบบว่าหมอแก้อาการ
ครับ อืม
แล้วด้วยความที่แบบว่า ทางฝั่งเราอ่ะก็คือเหมือนว่า มันก็จะมีขันครูที่แบบว่าเป็นของตระกูลที่เขารับมารับมารับมาก็จะเป็นเศียรครูมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
อ่า ของหยกก็จะโดนจับตั้งแต่เด็ก แต่ด้วยความที่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราถือไม่ได้หรอกเราถือไม่ได้หรอก
อืม
แต่คือเราก็ยังคุกคียังเจออะไรอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ
ครับ
คือ มันมีช่วงหนึ่งตอนช่วงเด็กๆมันเป็นลักษณะที่ว่า เราไม่สามารถแยกออกอะว่า เออเนี่ยผีนะนี่คนนะ มันเป็นลักษณะอย่างนั้นนะจนกระทั่งจนเราต้องรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ากูต้องถืออะ กูต้องเจออย่างเงี้ยกูใช้ชีวิตลำบากแน่นอน เออนั่นแหละแล้วพอมันเริ่มโตมันก็แบบว่าเริ่มเหมือนเจออะไรแบบว่ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่างเคสล่าสุดก็ เอาแบบตอนช่วงที่ขายของเนาะขายออนไลน์ขายพวกขาหมูอย่างเงี้ยผมจะเปิดลูกค้าผมมันจะอยู่ช่วงดึก พอเช้ามืดอย่างเงี้ยผมก็เตรียมปิดละ ก็จะมีอาม่าคนหนึ่งเข้ามา
อืม
เขาจะบอกว่าตีตีตีเอาขาหมูเอาคากี่ให้อัวหน่อยแล้วก็เขาบอกว่าแล้วก็จะเตรียมไว้ให้เดี๋ยวก็จะให้เด็กมาเอา ปรากฏว่าคือเด็กมันก็มาเอาจริงๆนะก็มาบอก เออพี่คะพี่คะเออเป็นเด็กพม่าเนาะ พี่คะพี่คะขาหมูค่ะบอกอ๋ออ่ะเราก็จะเอาเตรียมเราก็จะยื่นให้แต่เขาก็ยื่นตังค์ให้ เจออย่างเงี้ย3 วันติดที่อาม่าเขามาสั่ง
ครับ
มันก็เหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาแต่ ไอ้วันที่สี่อ่ะ เราก็บอกว่าบอก เออเนี่ยอาม่าเขากินทุกวันเลยเนาะ คือเด็กที่มารับอ่ะเขาก็นิ่งไปสักพักหนึ่งพี่ว่าอะไรนะก็บอกอาม่าเขาแบบเดินมาสั่งทุกวันเลยเนาะปกติอ่ะอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งหรือไม่ก็2 อาทิตย์ครั้งเพราะเรารู้ด้วยสุขภาพเขาอย่างนี้อยู่แล้ว เขาบอก
อืม
พี่ อาม่าเสียนะตอนนี้ยังอยู่โรงเจอยู่เลย
อืม
มันจะเป็น feel แบบว่าคือเราเจอแล้วเราแยกกันไม่ออกอย่างเงี้ยเออ ถ้าบทจะเจอนะมันก็จะเป็น feel ประมาณอย่างนั้นนั่นแหละครับ
ใช่ ไม่ค่อยได้ตั้งตัวเนาะ
อืม ไม่ได้ตั้งตัวใช่
ครับเหมือนกันสมัยก่อนผมก็แยกแยะไม่ออกนะผมก็เคยมีเซนส์นิดหนึ่งสมัยก่อนเหมือนกันตอนเด็กๆตอนเด็กๆครับ เยอะผ่านความเป็นความตายเยอะผมน่ะผมเป็นคนเป็นเด็กซนเป็นเด็กรั้นเด็กดื้อสมัยก่อนนะ แต่ทุกวันนี้โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว <chuckles> กลัวครับกลัวกลัวกลัว
ก็อย่างวันนี้ก็คือที่จะเล่าก็ ถือว่าเป็นเหมือนว่า ปฐมบทละกันที่ว่าเรารู้สึกว่าเราเจอแต่ว่า
ครับ
เป็นลักษณะมันเหมือนว่าจะบอกว่าเป็นความผูกพันก็ได้มั้งด้วยความที่ว่าตอนเด็กๆอ่ะผมอ่ะ จะมาในลักษณะที่ว่า คือเรียนอยู่กรุงเทพด้วยแล้วด้วยความที่ว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงต้มยำกุ้งช่วง
ครับ อืม
ที่ฟองสบู่แตก คราวเนี้ยด้วยความที่ว่าแม่เราก็จะว่าเอ้ยปีเนี้ยเรียนกรุงเทพ ปีต่อไปเราต้องย้ายไปอยู่อยุธยาอยู่ต่างจังหวัดเหมือนว่า
อ๋อ
สลับกันปีต่อปีอย่างนี้เลยอ่ะ
ครับ
เออ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตอนช่วงแรกอ่ะปีแรกอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องจับเราย้ายวะแล้วคือเราไปแล้วคือ เหมือนเป็นเด็กกรุงอยู่คนเดียวแล้วทุกคนก็บอกว่าเขาก็เล่นกันเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่นยังไงได้ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนเงียบๆอยู่แล้ว เราก็ยิ่ง โดดเลยสันโดษเลยเออแล้วก็คือด้วยการที่ว่าการเรียนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าคือการเรียนสมัยนู้นเนาะต่างจังหวัดจะเรียนค่อนข้างที่ว่าถึงจะบทเรียนเดียวกันอะแต่คือมันเหมือนว่า
อืม
ความช้ามันต่างกันเหมือนเด็กฝั่งนั้นเขาก็จะอาจจะหัวช้านิดนึงเขาจะเน้นเล่นอะไรอย่างนี้ เราก็จะเลยเหมือนว่าเป็นเด็ก เด็ก ท็อปของห้องอย่างเงี้ยไปโดยปริยาย
อืม
มันก็ยิ่งทำให้แบบว่าด้วยความที่เราก็ไม่ได้ชอบที่ว่าจะ มันยังปรับตัวไม่ได้ เราก็ไม่ได้ว่าเฮ้ยการเล่นโคลนคืออะไรวะการไปตกปลาคืออะไรวะพอถึงวันหยุดเราก็จะอยู่แต่บ้าน ทำได้มากสุดคือ เช้ามืดเนี่ยไปซื้อของกับยายที่ตลาดหัวรอ ก็ตี 4อย่างเงี้ย อ่ะกลับมาก็6 โมงก็เตรียมตัวแล้วคือมันก็ห่างจากบ้านแค่ประมาณ2 กิโลมอไซค์ที่บ้านก็มีเขาก็จะพาเราไปส่ง ซึ่งในสมัยนั้นอะ
ครับ
มอไซค์คือถือว่าหรูเลยนะหรูเลยแล้วบ้านยายมีทั้งรถกระบะมีทั้งมอไซค์โดยที่บ้านอื่นมีแต่จักรยานเข้าใจ
โอ้โฮ
feel ไหม เรา ก็เลยกล้า
โอ้โฮ
คุยกับเราหรือว่าบางทีจะคุยอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าแต่ถามว่าต้องไปนั่งรู้สึกเสียใจไหมคือด้วยความที่ว่าเราเหมือน introvert ตั้งแต่เด็กเราก็เลยรู้สึกว่าการอยู่เงียบๆอ่ะกู happy อยู่แล้ว จนกระทั่งแบบว่าช่วงที่เริ่มปรับตัว
อืม
วันหนึ่งเราก็ไปเล่นเหมือนว่า บริเวณเขาเรียกว่าอะไรนะ จะเป็นโคกหรือยังไงนี่แหละแต่ถามว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นนะไม่ใช่เลี้ยงไม่เป็นนะคุณยายเขาก็จะสอนพาเป็ดผมจะชอบพาเป็ดไปว่ายน้ำแล้วก็จะไปแบบมันก็จะมีที่เงียบๆเราก็จะนั่ง
อืม ครับ
เราก็จะเจอเด็กคนหนึ่งซึ่งอายุมากกว่าเรา ชื่อพี่เอ เขาก็บอกว่าเราก็แบบว่าเหมือนไปดูว่าเขาทำอะไรเขาก็จะไปปักเบ็ด แล้วเขาก็จะนั่งรอแล้วก็จะนั่งตกปลาไปด้วย ก็นั่งดูอย่างเงี้ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็จะเจอแล้วเจอแล้วเจออยู่คนเดิมไม่คุยกันนะแต่ด้วยความที่ว่าเราเริ่มอยากรู้แล้วว่าเขาทำอะไรกัน เราก็ขยับเข้าไปดูเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันหนึ่งอ่ะ เขาก็ไม่ได้พูดกับเรานะแต่เขาเอาคันเบ็ดมาสองอัน แล้วเขาก็ยื่นให้เราด้วยความที่ว่าจากที่เรามองห่างๆเงี้ยแต่เป็นเริ่มขยับขยับขยับเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะแล้วพอเขาเริ่มพูดอ่ะเราเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงว่าอยู่คนเดียวด้วยเหมือนกัน
อืม
ด้วยความที่เขาลิ้นไก่สั้นแล้วเขาก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเหมือนพูดไม่ชัด
ครับ อ๋อ
มันก็เลยทำให้ว่าเฮ้ย กลายเป็นว่าคนสองคนที่มันมีความเหมือนคล้ายๆกันที่แบบว่าสามารถอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวอย่างเงี้ยมันเหมือนว่าไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ และจะเน้นการกระทำซะมากกว่าเขาก็จะสอนว่าเฮ้ยการตกปลาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย พาไปเล่นต้นไม้เขาก็เหมือน
ครับ
save เราเพราะด้วยความที่เขาโตกว่ามันก็เลยเป็นความรู้สึกว่า เฮ้ยเนี่ยกูมีพี่คนหนึ่งนะทั้งที่ว่าเราเป็นพี่คนโตมาโดยตลอด ผมก็จะชอบเลยว่าโอ้โหกูได้เป็นน้องกูแล้ว ผมก็จะค่อนข้างติดเขามากพอรู้ว่า
อืม ครับ
ปีไหนที่เราจะต้องมาเรียนกรุงเทพอ่ะ ก็จะบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวปีเนี่ยเดี๋ยวเทอมหน้าหยกต้องไปเรียนกรุงเทพนะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวปิดเทอมเดี๋ยวก็มาก็ได้ก็ยังไงก็คือเจอกันเพราะว่าปิดเทอมผมก็จะร้องหากลับไปเล่นที่อยุธยาอยู่แล้ว
ครับ
มันก็จะเจออย่างเงี้ย จนตอนนั้นอ่ะจาก7 ขวบอ่ะจนกระทั่งผมอายุ12กำลังจะเข้าม.1 นั่นแหละ ด้วยความที่แบบว่า ปีนั้นเป็นปีที่แปลกผมไม่รู้คิดยังไงแบบว่า ร่ำร้องอยากจะกลับอยุธยาอย่างเดียว ไม่รู้คิดอะไรก็ไม่รู้จนกระทั่งบอกว่าก่อนกลับอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยฝันเห็นอีพีเอเว้ย แล้วพี่เอมันก็พูดประมาณว่า ถ้าไม่มีกูอยู่อ่ะมึงต้องอยู่ให้ได้นะพูดในลักษณะของคนลิ้นไก่สั้นอ่ะนะ
อืม ครับ
แล้วก็บอกว่าพี่เอไปไหนพี่เอไปไหน ก็บอกกูไปสบายแล้ว นี่คือในฝัน
อืม ครับ
พอหลังจากที่เราสอบอะไรเสร็จสอบปลายภาคอะไรเสร็จปุ๊บอุ้ยผมรีบบอกเก็บเสื้อผ้าเลยอยากจะรีบกลับมาพอกลับไปถึงเสร็จปุ๊บตายายเขาบอกว่าบอกอย่าไปเล่นไกลนะมันก็จะเป็นคำพูดเดิมๆที่เขาห่วงด้วยความที่แบบว่าเราก็จะเล่นอยู่แถวๆนั้นนั่นแหละ
ครับ
พอ สักประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนี้ยผมก็จะอยู่ที่โคกเดิมก็แบบว่าเริ่มทำอะไรเองได้แล้วด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มโตเหมือนวัยรุ่นตอนแบบว่าช่วงต้นๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยเล่นอะไรที่มันท้าทายแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกูเริ่มทำคันเบ็ดเป็น เริ่มปักเบ็ดเป็นเฮ้ยเดี๋ยวรอพี่เอเว้ยมึงดูว่ากูทำได้เหมือนกันที่มึงสอนมา
อืม
พอมาเสร็จปุ๊บเขามา เหมือนในฝันเป๊ะเลยเอ้ยหยกถ้าพี่ไม่อยู่แล้วอ่ะ ถ้าพี่ไปอ่ะ ไม่ต้องตามนะพี่ไปสบายแล้วมึงต้องอยู่ให้ได้นะอะไรเงี้ยแล้วบอกเฮ้ยพี่ไปไหนแล้วด้วยนะตอนนั้นอ่ะเขาก็ น่าจะประมาณ16-17เริ่มโตแล้ว
ครับ
เราก็เลยเข้าใจว่า พี่เขาอ่ะ อาจจะได้งาน แบบว่าเหมือนทำงานหาเงินเองอะไรแล้วอย่างเงี้ยอาจจะย้ายไปอยู่ที่อื่นเขาบอกโหอย่างนี้ก็เจอกันน้อยลงเลยดิบอกก็ผมกลับมาอย่างนี้ก็ไม่เจอพี่ดิเจอบ้างไม่เจอบ้างเขาบอกยิ้มยิ้มเขาบอกว่าเจอยังไงก็เจอกูก็อยู่นั่นแหละกูก็อยู่ดูแลอย่างนี้นี่แหละ แล้วบอกว่า วันแรกผ่านไป ปกติเขาจะต้องส่งผมอะประมาณสัก6 โมงเนี่ยคือเลทสุดละก็จะมาส่งถึงแบบว่าถึงทางเข้าบ้าน
ครับ
แบบว่า คราวนี้เขาก็จะแบบว่าเหมือนห่างออกไปหน่อยนึงซึ่งถามว่าเราก็กลับได้แหละเพราะมันก็มีไฟทางอยู่
ครับ
เราก็ปั่นจักรยานเข้ามา ยายกับตาเขาบอกว่าแหมตัวแสบเดี๋ยวนี้เริ่มโตนี่เริ่มดึกเนาะติดสาวเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปล่าไปเล่นนู่นเล่นนี่อะไรของเราไป พอวันที่สองมันเริ่มดึกขึ้นจาก6 โมงเป็นทุ่มหนึ่งคราวนี้รู้แล้วบอกอุ้ยกูกลับมานี่กูโดนสวดยับแน่เลย ก็แอบเลาะเข้าทางหลังบ้านเข้าทางห้องครัวทีนี้ก็ตักข้าวเสร็จปุ๊บแล้วปีนขึ้นห้อง เขาก็ได้ยินเสียงเอ้ยอะไรไงนอนแล้วนอนแล้วแล้วก็ตะโกนไปนอนแล้ว
อืม
พอวันที่สาม เริ่มดึกกว่าเดิมคราวนี้เริ่มเป็น2 ทุ่ม คราวนี้เขาเริ่มเปิดไฟรอเลยแล้วบอกว่าตอนแรกเขาปิดกันหมดก็จะเปิดเฉพาะ ไฟกลางห้องโถงซึ่งพี่เอคราวนี้คืนสุดท้ายเนี่ยคืนที่สามเนี่ย พี่เอมาส่งถึงหน้าบ้านเลย ด้วยความที่มันดึกมากแล้วเมื่อก่อนนู้นน่ะ มันไม่ได้ว่าเป็นพื้นที่เพราะว่ามันเป็น จะบอกทางลูกรังก็ได้แต่ว่ามันก็เป็นลูกรังที่ไม่ได้เป็นหลุมเป็นบ่อ แต่ด้วยความที่ว่ามันก็เป็นทุ่งนาแล้วบ้านอยู่กับงูเยอะจริง เขาก็กลัวที่มันจะนี่เขาก็เหมือนมาส่งด้วย พอเราเข้าบ้านไปเสร็จปุ๊บกำลังจะย่องเขาก็เปิดไฟพามไปไหนไม่ตัวแสบว่าบอกเอ๊ะไปเล่นตรงนี้เล่นกับใคร ไอเราก็ เล่นกับพี่เอ ไปเล่นตั้งแต่เมื่อไหร่ไปเล่นที่ไหนบ้าง เราก็ไล่แล้วอ๋อเนี่ยก็อยู่ตรงโคกอีเจ๊กนะเสร็จปุ๊บก็ไล่ไปตามคันนาเดินเก็บปลานู่นนี่นั่นจนกระทั่งว่าไปที่จุดเดิมก็คือเป็นหลังวัด
ครับ
มันก็จะเป็นโซนของวัดแล้วก็จะติดกับโรงเรียน แล้วตรงนั้นอ่ะมันก็จะมีเป็นเหมือนว่าเป็นศาลาริมน้ำคือมันจะเป็นบ่อน้ำอยู่กลางโรงเรียนเลย แล้วมันก็จะเป็นศาลาริมน้ำและถัดไปก่อนที่จะเข้ามาทางโรงเรียนอ่ะมันจะเป็นเหมือนที่โล่งไม่มากหรอกแต่ว่ามันจะมีต้นมะม่วง พวกต้นไม้ใหญ่ๆเงี้ยอยู่ ซึ่งมันเป็นจุดที่เราสามารถปีนขึ้นไปได้แล้วหยกอาจจะเป็นคนชอบกินมะม่วงเปรี้ยวมาก
อืม
นั่นแหละ
ครับ
เราก็บอกว่าจะอยู่ตรงนั้น เขาก็บอกว่าบอก แล้วมึงไปเจอไอ้เอได้ยังไงเราก็บอกว่า ก็พี่เอก็มาหาหยกก็บอกว่าปกติ
เออ
เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปวัดกัน เราก็งงแล้วไปทำไมวะไปวัด พอสักประมาณ7 โมง 8 โมงเขาก็เรียกหยกแล้วหยกก็ยังงวงเงียเงี้ยอยู่บอกโอ้ยให้หยกนอนก่อนว่าเขาบอกอ่ะสัก10 โมงคิดว่าให้เพลเสร็จเรียบร้อยละ ก็พอหลังจากเพลอะไรเสร็จปุ๊บ หยกไปวัด ทำไมญาติกูมากันเยอะจังวะ
อืม
ทั้งญาติลูกพี่อีพีรัตเอ้ย อีพีแอดเอ้ยพี่เจี๊ยบก็มาอะไรวะตาก็มาลุงก็มาน้าก็มา อ้าวมาทำอะไรอ่ะบอกว่าเดี๋ยวก็จับหยกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวนั่งไหนบอกเจ้าอาวาสไปดิเดี๋ยวก็จะมีหลุงลุงหยกที่ว่า เขาบวชอยู่ เขาบอกว่าเจอเอแถวนี้ ไหนลองเรียกสัปเหร่อมาดิสัปเหร่อเขาก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะควบหน้าที่พานโลงไปด้วย ด้วยความที่แบบว่าเขาก็บอกว่าเอไม่ได้อยู่นะ ตอนนั้นน่ะเราถึงได้รู้ว่า พี่เอไม่ใช่บ้านไม่มีเงิน แต่ครอบครัวเขาอ่ะพ่อแม่เขาเสียไปตั้งแต่เด็ก แล้วเป็นคนที่แบบว่าเป็นเศรษฐีที่อ่ะเงินสดก็มี แต่ด้วย ญาติพี่น้องอ่ะพอพ่อแม่เขาเสียเสร็จปุ๊บเหมือนว่าเข้ามาเหมือนจะดูแลแล้วดูแลกันอีท่าไหนไม่รู้จากเจ้าของที่นาจากเจ้าของสมบัติกลายเป็นแค่เด็ก คนรับใช้ในบ้านตัวเอง จากที่เรียนอยู่โดนเอาออกจากโรงเรียน เข้าใจ feel ใช่ไหม
อืม ครับ
มันก็เลยว่าด้วยเมื่อก่อนนู้นนะมันไม่ได้ว่า จะมีใครยื่นมือเข้ามาอะไรขนาดนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่มีการฟ้องร้องเพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดไปก็เป็นเรื่องของคนในครอบครัวอีกถูกป่ะเดี๋ยวกระบวนการกฎหมายสมัยก่อนมันไม่ได้เหมือนอย่างนี้
อืมใช่
จนเราต้องบอกโห
ถูก
เด็กคนนึงอ่ะ เจออย่างเงี้ยมาตลอดชีวิตของเขาอ่ะเหมือนคือพลิกอย่างนี้เลย กลายเป็นว่าเฮ้ยจากเราอ่ะ เรียนโรงเรียนเอกชนแล้วโดนจับมาอยู่ อยุธยากลับมาอยู่แบบว่ากับเด็ก ท้องถิ่นแถวนั้นนะแล้วว่าเราก็รู้สึกนิดนึงนะแต่อันเนี้ยคือจากฐานะดีๆแล้วโดน ให้กดให้อยู่ในบ้านตัวเองฐานะคนรับใช้อะ
เท อืม
มันคนละแบบกันเลยจนเรารู้โอ้โหแล้วพี่เอต้องทนแล้วคือเขาไม่เคยพูดเรื่องนี้กับหยกเลย
ครับ
เขาก็พาหยกไปเขาบอกว่าไหนหยกมึงไปเจอเขาที่ไหน เนี่ย จนเราต้องถามว่าทำไมอ่ะมันทำไมอ่ะ แล้วก็ถามสัปเหร่อว่าอยู่กับสัปเหร่อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้สัปเหร่อบอกว่าไม่เห็น จนกระทั่งมารู้ความว่า พี่เอหายออกไปจากบ้านอ่ะ3 เดือนแล้วและยังมีคนเห็นอยู่ว่ากลับเข้ามาในหมู่บ้านนี่แหละ
โอ้โฮ
ได้สักประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ก่อนที่หยกจะมานะ
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นน่ะ ก็หายไปเลย เราก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงเขาก็บอกว่าเนี่ยไปเล่นตรงไหนจนกระทั่งที่สุดท้ายมันคือหลังวัด ทางเชื่อมไปโรงเรียน
ครับ
ระหว่างที่เดินอยู่ก็อยู่ใต้ต้นมะม่วง
อืมครับ
สักพักหนึ่งหยกได้ยินเสียงพี่เอยก ไอ้เราก็อ่ะพี่เอแล้วทุกคนก็หันพุบมาที่หยก สักพักหนึ่งอะไรเหลวๆมันตกลงมาแหมะ เหม็นว่าพวกปัดไฟอะไรวะดมเสร็จปุ๊บยกยกแล้วพอหยกเงยขึ้นไปอ่ะ
อืม
มันเป็นครึ่งล่างของพี่เอที่เน่าแล้วก็ตกลงมาปุ๊บใส่ตัวหยกอย่างเงี้ย หนอนแมลงคือปุ๊บอีช็อก
โอ้โฮ
กักอย่างนั้นเลยอ่ะ พี่เอผูกคอตายอยู่บนต้นมะม่วงตรงนั้น
อุ๊ยขนลุกว่ะ ขนลุกจริงๆ
คือหยกช็อกแล้วน็อกไปเลยบอกว่ามารู้สึกตัวอีกทีนึงคืออยู่วัดเขาก็พรมน้ำมนต์บอกโอ้ ดีหัวไม่ร่วงผมไม่ร่วงแต่คือนั่งผวาแล้วพี่เข้าใจไหมว่ากลิ่นน้ำเหลืองอ่ะ
โอ้
มันยังติดตัวเราอยู่อ่ะโอ้โหตัวเนี่ยแทบจะพอกแป้งแบบพร้อมทอดแล้วอะ แต่มันพอกแป้งจนแบบจนเราแบบ เราไม่รู้เราไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรแล้วว่ายังผวาอยู่แล้วมันคือตัวอะไรวะจนเรามารู้อ่ะคือเมื่อนำร่างมาแล้วแล้วก็คือเอามา ประกอบพิธี
ครับ
นั่นแหละตอนแรกเขาจะทำกันแค่วันเดียวเขาบอกว่าอย่างน้อยๆให้เกียรติคนตายนิดหนึ่งทุกคนกลายเป็นว่าคราวนี้ ต้องไปเหมือนว่าเรียกร้องกับทางพวกญาติที่เขาคุบบ้านอยู่
ครับ
อย่างน้อยๆมึงก็ต้องดูแลหลานเพราะมึงก็เอาเปรียบมันมาตลอดมึงก็ต้องจัดขั้นต่ำคือ3 เดือน3 วันแล้วก็ต้องบังคับเลยว่าให้เก็บทำบุญ100 วันด้วย นี่แหละมันก็เลยเหมือนว่า จะบอกว่าเป็นผีตนแรกที่เราเจออ่ะก็ใช่ นี่แหละครับเรื่อง <laughs> อยากรู้แต่ไม่อยากถาม
โอ้โฮ จังหวะนั้นนะเป็นใครผมว่าช็อกนะถ้าเป็นผมก็ เหมือนกันเลย แต่ด้วยความที่ว่าเราก็ มันเป็นเรื่องของ ดูๆแล้วก็
ใช่
สงสาร สงสารพี่เขาอยู่เหมือนกัน
ครับ
เฮ้ยเรื่องแบบนี้เนาะ ฟังแล้วมันหดหู่นะ หลอนจริงนะ
มันเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดานั่นแหละแต่คือว่า
มันเคย โอ้
ก็คือเรื่องของคนคนหนึ่งที่เราแบบว่าไม่เคยรู้เลยว่า background เขาเป็นยังไง แล้วจนวันหนึ่งคือหลายๆอย่างมันเริ่มเฉลยแล้วเราโอ้โหเขาสู้มากกว่า
อืม
ที่เราคิดว่าเราแย่ยังมีคนที่แย่กว่าเรา ยังมีคนที่นี่เพราะงั้นคือมันกลายเป็นว่าทุกๆครั้งที่เรารู้สึกว่าเรา
ใช่
fail หรือว่าเรา drop เราดิ่งอะไรเงี้ยอย่างน้อยๆหนึ่งเรื่องเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่ว่า มันทำให้เราคิดว่าอย่างน้อยๆมันมีคนที่แย่กว่าเราแล้วกูจะมานั่งเครียดหรือจมกับตัวเองไงเพราะงั้นหยกจะมีไทม์ไลน์ที่ว่าถ้ากูจมกูจะจมอยู่ประมาณเท่าไหร่ ระยะเวลามันต้อง fix ได้แน่นอนมึงท้อได้อะไรได้แต่มึงต้องมีเวลาที่มึงดิ่งให้สุดแล้วมึงต้องลุกให้ไวแค่นั้นเอง นะครับ
อย่างว่านะครับ เรื่องเนี้ย ยังไงป้าบอกว่าไปทำบุญมาหรือเปล่าอาใช่นะผมเห็นอยู่ไปกับอาจารย์ด้วย
ทำ อันนี้เป็นตะกรุดที่ได้จากท่านสาธรท่านสาคร
อืม แต่ก่อนผมไปนะ
ในเรื่องเล่าที่
แต่ก่อนผมอยู่ไทยผมไป9วัดมั้งครับตอนนั้นไปเป็นทริปครับตอนนั้นทำงาน
วันนี้ก็9 วัด
โอ้โฮ
วันนี้ก็9วัดแน่น
เหนื่อยเหนื่อยไหม
ดูมาฝากนะครับ
โอ้โฮสาธุครับสาธุ
นี่แหละครับ นี่แหละ
เราจะ ก่อนจะจากกันเนี่ยครับ เพื่อนๆพี่ๆเผื่อจะไปฝากจะเข้าไปติดตามคุณหยกเข้าไปติดตามในช่องไหนบ้างครับ
ครับผม ก็ นี่ครับผมมีเมธครับ มีเมธ ก็เดี๋ยวก็ หยกจะเริ่ม ลองไลฟ์สดอันนี้ไลฟ์สดมาได้2วันแล้วก็คือว่าก็เปิดให้นั่นแหละครับ
อืม
pick a card เรื่อยเปื่อยเลยของหยกไปก็อยากจะลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำดูว่า อะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยเราก็อยากลองทำดีกว่าที่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างเงี้ย นั่นแหละครับ
เหมือนกันครับทำในสิ่งที่เราชอบไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็โอ้
อย่างวันนี้ก็บอกว่าถ่ายตัดต่อคลิป
ก็โอเคแล้ว
สายบุญก็คลิปเยอะอยู่ <laughs> เดี๋ยวจะตัดลงให้ดูใน TikTok นะครับ
อ๋อ <chuckles>
เดี๋ยวก็จะแนะนำเป็นสถานที่ ที่มูสายมูกัน
อ๋อ ถึงเวลาเราต้องทำ
ผมคิดว่ามันโอเคนะแล้วก็คือผมอาจจะด้วยความที่แบบว่าเรา
ใช่ก็ขอ
อยู่วัดแล้วเราชอบการเข้าวัดไม่ได้เป็นคนที่ชอบอะไร
อืม
ดูเหมือนเป็นคนทำบุญไม่ใช่นะผมก็คนบาปคนหนึงแต่แค่เรารู้สึกว่าเวลาเราเข้าวัดแล้วเราได้แบบว่ามันเป็นจุดสงบเราเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเงียบๆอยู่แล้วมันก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เข้าไปแล้วบอกว่ามันสบายตาในการที่มองด้วยพวกศิลปะต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะชอบอะไรที่มันเป็นไทยๆอยู่แล้วด้วย มันก็เลยแมทกับเราพอดี
ครับ
เราเลยคิดว่า
อืม
เออบางทีการแนะนำวัดการแนะนำสถานที่เที่ยวในเชิงแบบว่าศาสนาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นทางเลือกสำหรับคนในยุคนี้ด้วยเหมือนกัน นะครับ
รอครับรอชม
โอเคครับ
รอชม ครับ งั้นวันนี้ผมไม่รบกวนแหละไม่รบกวนเวลามากครับเพราะว่า เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
ทักหาได้ตลอดสามารถ ครับ
<chuckles> โอ้ขอบคุณมากครับวันนี้ก็ขอบพระคุณคุณหยกมากนะ ครับที่ให้เกียรติครับที่ให้เกียรติขึ้นมาช่องเล็กๆครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ผมไม่มีอะไรทำหรอกครับเหนื่อยจากการทำงานสิ่งที่บั่นทอนจิตใจความเหนื่อยล้าก็นี่แหละมาฟังมาคุยกับพวกพี่ๆเพื่อนๆในไลฟ์สดอย่างเงี้ยแค่นี้ผมก็หายเหนื่อยแล้ว
อยาก ครับผมสู้ๆครับพี่กี้
ครับ ครับเช่นกันครับ ครับ
เช่นกันครับผม
งั้นก็ไม่รบกวนเวลาพักผ่อนแล้วครับขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ